สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง วี วี่ News วันนี้แอดก็จะพามาเปิดวาร์ปมายด์พัชรบุษย์ มายด์พัชรบุษย์คือใคร อดีตดาวคณะสาวสวยเก่งหุ่นแซบดีกรีเป็นถึง CEO สำหรับมายด์พัชรบุษย์นะคะ ก็ถ้าคุณเคยค้นหาคำว่ามายด์พัชรบุษย์ใน ไอ จี หรือเคยสงสัยไหมว่าใครคือพริตตี้ที่ยืนเคียงข้างโตโน่ภาคินในงานอีเวนต์งานหนึ่ง ต้องบอกเลยว่าเธอคือมายด์พัชรบุษย์ฤทธิ์ชู สาวใต้หน้าคมหุ่นเป๊ะ ที่กลายเป็นไอคอนแห่งงานมอเตอร์โชว์ สองพันยี่สิบสี่ และก็ยังเป็นเจ้าของแบรนด์ชุดชั้นในในชื่อมิโซบราที่กำลังมาแรงในโลกออนไลน์นั่นเองนะคะสำหรับประวัติมายด์พัชรบุษย์ ชื่อจริงพัชรบุตรฤทธิ์ชู อายุ สามสิบ ปี การศึกษาคณะนิเทศศาสตร์ มหาวิทยาลัยสวนดุสิต บุคลิกของเธอจะเด่นนะคะ ในเรื่องการพูดจาฉะฉานมั่นใจเป็นกันเองและก็มีเสน่ห์เฉพาะตัว จากดาวคณะสู่พริตตี้เบอร์ต้นของวงการ เส้นทางของมายด์พัชรบุษย์เริ่มจากการเป็นดาวคณะในรั้วมหาวิทยาลัย ก่อนจะก้าวเข้าสู่วงการพริตตี้และ เอ็ม ซี งานอีเวนต์ใหญ่ๆในประเทศไทย ไม่ว่าจะเป็นแบรนด์แอมบาสเดอร์มอเตอร์โชว์ สองพันยี่สิบสี่ ผู้เข้าประกวด A-Class Girl Thailand สองพันยี่สิบสี่ ในงาน Bangkok Auto Salon นะคะ แล้วก็ทำงานร่วมกับนักร้องชื่อดังอย่างโตโน่ภาคิน ทำให้เกิดคำค้นยอดฮิตอย่างพริตตี้โตโน่นั่นเองนะคะ แล้วก็ CEO แบรนด์บรามิโซบราที่เข้าใจผู้หญิงยุคใหม่ ด้วยประสบการณ์ตรงจากการแต่งตัวในชีวิตจริง มายเห็นปัญหาในการใส่เสื้อผ้าบางหรือเว้าลึก จึงสร้างแบรนด์มิโซบรานะคะขึ้นมาเพื่อผลิตแผ่นจุก และบราแบบไร้สายที่สวมใส่แบบสบายมั่นใจ และเหมาะกับสาวยุคใหม่ที่ไม่ต้องพึ่งบราแบบเดิมๆนั่นเอง ก็เดี๋ยวติดตามมายด์พัชรบุษย์ได้ที่ไหนนั้น แฟนๆก็จะสามารถติดตามผลงาน ไลฟ์สไตล์ และก็เลือกซื้อสินค้าจากแบรนด์ของเธอได้ที่ Instagram ส่วนตัวและก็ของแบรนด์นั่นเองนะคะสำหรับ Instagram ส่วนตัวก็คือ แอท อ่า และมายด์พัชรบุษย์ก็ได้เคลื่อนไหวแล้วนะคะ ก็โพสต์คำคมเศร้าผ่าน ไอ จี Story หลังถูกโยงดราม่ามือที่สามโตโน่ณิชา ก็หลังตกเป็นกระแสข่าวร้อน ถูกโยงว่าเป็นมือที่สามระหว่างนักร้องนักแสดงชื่อดังโตโน่ภาคินคำวิไลศักดิ์กับณิชาณัฐณิชา ดังวัฒนาวนิชนะคะ ก็ล่าสุดมายด์พัชรบุษย์ได้ออกมาเคลื่อนไหวผ่านโซเชียลเป็นครั้งแรก ท่ามกลางกระแสวิพากษ์วิจารณ์ถาโถมในโลกออนไลน์นั่นเอง โดยเจ้าตัวได้โพสต์ข้อความลงใน Instagram Story เป็นภาพคำคมบ่งบอกถึงสภาพจิตใจในขณะนี้ เริ่มต้นด้วยข้อความว่า ก็พยายามอยู่นี่ไง พยายามที่จะทำเป็นไม่รู้สึกอะไรอยู่นี่ไง ตามด้วยอีกข้อความว่าน้ำตามันไหลออกมาเอง ฉันไม่ได้อยากร้องไห้สักหน่อย และปิดท้ายด้วยถ้อยคำให้กำลังใจตัวเองว่า หลังจากนี้ฉันจะรักตัวเองและทำเพื่อตัวเองบ้าง แม้เจ้าตัวยังไม่ได้ออกมาชี้แจงหรือให้สัมภาษณ์ใดๆ อย่างเป็นทางการเกี่ยวกับกรณีที่ถูกพาดพิง แต่โพสต์ดังกล่าวก็ถูกจับตาและก็ตีความว่าอาจจะสะท้อนความรู้สึกภายในของมายด์ในช่วงเวลาที่กำลังเผชิญกระแสดราม่ารอบด้านอยู่ในขณะนี้ และยังคงประเด็นร้อนที่หลายคนติดตามอย่างใกล้ชิดสำหรับกรณีความสัมพันธ์ระหว่างมายด์และเพชร อดีตคนรักซึ่งถูกโยงถึงโตโน่ภาคินนักร้องและนักแสดงชื่อดัง จนกลายเป็นกระแสวิพากษ์วิจารณ์ในโลกออนไลน์ หลังจากเมื่อวานนะคะ ก็คือวันที่ สิบหก เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เพชรก็ได้ออกมาเปิดใจผ่านรายการโหนกระแสโดยตั้งข้อสังเกตถึงความสัมพันธ์ที่ดูจะเกินเลยของมายด์และโตโน่ ทั้งที่ในเวลานั้นมายด์ก็ยังอยู่ในสถานะคนรักกับเพชร และล่าสุดเมื่อวันที่ สิบเจ็ด สองพันห้าร้อยหกสิบแปด สิบเจ็ด เมษายนนะคะ มายด์ก็ได้มานั่งพูดคุยเปิดใจในรายการเดียวกันเพื่อตอบทุกคำถามจากมุมมองของตัวเอง หนึ่งในประเด็นที่หลายคนจับตาก็คือบทบาทของณิชา ณัฐณิชา นักแสดงสาวแฟนของโตโน่ โดยหนุ่มกรรชัยนะคะ พิธีกรรายการก็ถามตรงๆว่าในช่วงที่คุณรู้สึกดีกับโตโน่ คุณเคยคิดถึงณิชาบ้างไหม มายก็ตอบอย่างตรงไปตรงมาว่าก่อนที่จะรู้สึกอะไรหนูจะถามพี่โตโน่เสมอว่าพี่โน่มีแฟนแล้วนะเขาก็มักจะมาเล่าปัญหากับแฟนให้หนูฟังเรื่อยๆตอนแรกๆหนูก็ยังคิดเลยว่าเขาอาจจะพูดอะไรก็ได้เพราะเราได้ยินจากเขาฝั่งเดียว แต่เหตุการณ์หนึ่งนะคะเหตุการณ์ที่ทำให้มายเริ่มเชื่อในสิ่งที่โตโน่พูดมากที่สุดเกิดขึ้นในวันหนึ่งขณะที่อยู่กันสามคนโดยพี่เมย์ผู้จัดการส่วนตัวของโตโน่อยู่ด้วยมายก็เล่าว่าเขาพูดขึ้นมาว่าพี่เมย์ผมมีเรื่องจะปรึกษา ผมมีเรื่องจะปรึกษามันจะเป็นเรื่องใหญ่มากๆจากนั้นเขาก็พูดว่าเขาคิดกับณิชาแค่น้องสาวเขาไม่ได้รักณิชาแล้วเขาบอกว่าเขาไป แช่ว่านมาเขาโกหกไม่ได้นั่นคือวันที่หนูเชื่อเขาจริงๆเชื่ออย่างหมดหัวใจ และสิ่งที่ทำให้มายมั่นใจมากยิ่งขึ้นคือคำตอบของพี่เมย์ผู้จัดการ ที่กล่าวตอบโตโน่ว่าพี่รู้สึกมาสักพักแล้วคำพูดนั้นยิ่งตอกย้ำให้มายเชื่อว่าสิ่งที่โตโน่พูดนั้นคือความจริงนั่นเองนะคะ และมายก็ยังเล่าอีกนะคะนาทีโตโน่สารภาพบอกชอบหลังทำงานด้วยกันมาสักระยะไม่เจอก็บอกคิดถึงในรายการโหนกระแสนะคะก็นี่แหละก็แขกรับเชิญก็คือมายด์พัชรบุษย์อดีตผู้ช่วยผู้จัดการที่ตกเป็นข่าวกับโตโน่ภาคินซึ่งในรายการก็มีพิธีกรคนดังนั่นก็คือพี่หนุ่มกรรชัยกำเนิดพลอยเป็นคนถามเรื่องราวดังกล่าวพร้อมกับไล่เรียงไทม์ไลน์จุดเริ่มต้นของความสัมพันธ์นั่นเองซึ่งบางช่วงบางตอนคุณหนุ่มกรรชัยก็ได้ถามถึงโตโน่ว่าเขารู้ไหมว่ากับกัปตันทีมมาชอบและมายก็ได้ตอบว่ารู้และเธอยังได้บอกอีกว่าโตโน่ มีเตือนเตือนบ้างให้ดูดีๆตอนแรกคิดว่าพี่เขาคงเป็นห่วงจริงๆแต่ตอนหลังมารู้ทีหลังว่าอาจจะเปลี่ยนเป็นอีกแบบแล้ว อ่า นอกจากนี้มายก็ยังได้เล่าช่วงที่รู้สึกแปลกกับโตโน่ก่อนหน้านี้หน้าที่เธอคือต้องจดจำว่าพี่โน่ชอบอะไรไม่ชอบอะไรบ้างจากนั้นฝ่ายชายก็เริ่มมีการถามกลับจากที่เราเคย take care เขาแต่หลังๆพี่โน่จะ take care กลับตอนนั้นพยายามไม่คิดอะไร แต่มาวันหนึ่งนะคะ อยู่ๆโตโน่ก็ได้บอกว่าชอบมายจัง เป็นโมเมนต์ที่อยู่กันสองคนในตอนนั้นคิดว่าชอบที่เราทำงานนั่นแหละ เพราะเราพยายามเรียนรู้ตลอดเวลา และหลังจากนั้นก็มีการส่งข้อความมาบอกคิดถึง มาบอกว่าฝันดีอะไรประมาณนี้นะคะ โดยข้อความบางช่วงบางตอนก็มีประมาณว่ามายติด เอ็ม หนึ่งร้อยห้าสิบ มาด้วยนะได้เลยครับ เอาอะไรเพิ่มอีกเปล่า มีมายก็พอแล้วครับ ไม่ได้ต้องการอะไรอีก ปากหวานจริงๆ อันนี้ก็เป็นข้อความพูดนะคะ ก็คือแชทเนาะข้อความในแชทนะคะ แล้วโตโน่ก็ยังตอบกลับอีกไปว่าผมพูดจริงทำจริงตลอดนะ ซึ่งพิธีกรหนุ่มกรรชัยก็ถามต่อว่าหวั่นไหวหรือเปล่า ซึ่งมายก็ตอบว่าเจอกันเกือบทุกวันด้วยคำพูดที่ใช้กับเราเช่นคิดถึงเมื่อไหร่ที่ไม่เจอกัน แล้วก็มีคำว่าฝันดี และมายก็ตอบกลับไปว่าฝันดี ถ้าวันไหนมายแต่งตัวแต่งหน้า พี่โน่ก็จะส่งมาชมว่าสวยจังเลยครับ ชื่นใจครับ นี่แล้วก็อีกข้อความแชทบางช่วงบางตอนก็มีว่าเดี๋ยวไปหาช็อกโกแลตแป๊บ ไม่เป็นไรก็ได้นะคะพี่พักบ้าง เดี๋ยวเหนื่อยนะคะ พี่เอาไปให้แป๊บเดียวน่าจะค่ำๆนะ โอเคครับ อะไรอย่างเงี้ยปวดท้องไหม ปวดแต่ทนได้ เพราะปวดมาทุกเดือนค่ะ ฮ่าฮ่าฮ่าคิดถึงไหม อันนี้ก็เป็นคำที่ทั้งโตโน่และก็มายก็คือแชทหาแชทคุยกันนั่นเองนะคะ ก็ทำให้มายรู้สึกและคิดว่าอ่าโตโน่มีใจอะไรประมาณนี้นะคะ